แล้วก็ลมกด
อร่อยมาก
สองสองหมื่นกว่ากลุ่มท่านชุมท่านชิมเนี่ยทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่ชอบมาชอบของเราเจ้าเดียว
อืม
ก็ผมรับใช้มาตั้งปีสี่แปดมายันปัจจุบัน
เดี๋ยวอร่อยนะเวลาอรัว มันไม่เหมือน
นี่นั่งนี่นั่งปั้นเองเหรอคะ
เนอะน่าทานมากเลย
นี่นี่ ลูกสาวคนเล็กนี่จบไอ้สื่อสารมวลชน
เพราะว่าใช้ใช้แบบพิมพ์ก็ไม่ได้
ยา
มันไม่เหมือนนะหัวหน้านะที่เรากินมันเป็นเป็นติ่งๆนะ แต่นี่เขาทำแบบนั้นอ่ะ
มันก็หยอดขึ้นมาแล้วปุ๊บขึ้นมา
อ่าใช่
ไอ้ใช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 ้ครีมใช้ครีมจับจีบ
แต่นี่เขาใช้มือ อื
ครีม
ม
เหมือน
หอม
อันนี้หอมมาก
น้ำ หอมหอม
แล้ว
ไอ้นี่ผม
แล้วไม่ขนุนนะ
วันนั้นผม
พอครูสมทรงไม่ต้องไปซื้อเลยมาซื้อนี่เลยนะ
นี่ ไอ้ไอ้คนนครปฐมประชุมแม่ยายมาบอกนี่แม่ดูขนมคนนี้
แล้วติจะส่งยังไงเดี๋ยวให้หมู เดี๋ยวให้หมูประสานงานก่อน คุณบอยทานด้วยค่ะ
คุณไม่มาวันนี้พรุ่งนี้คุณ
ครับผม
คุณจะคุยไม่รู้เรื่องเออ
นี่ รายรายการรายการไอ้ไอ้
อ่ะคุณบอยคะ
ไอ้ไตรภพอ่ะ
ไอ้พบมาไหมมาที่นี่ไหมคะ
ตอนนี้ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
เดี๋ยวหนูจะ
เดี๋ยวผมจะไปลง
เออ
YouTube เลยครับ
นี่
อันนี้จริงๆนะจะลง YouTube ให้เลย
โอเค
ไอ้นี่ไอ้นี่ของ
อ่ะทุกอย่างเอาเนี่ย
เทศบาลลาดหลวงไปลงเฟซให้ทั่วประเทศ
นี่เขาเรียกอะไรนะขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ไอ้นี่ขนมเปี๊ยะชาววัง
ขนมเปี๊ยะค่ะอร่อยมากค่ะ
คุณลุงแล้วอย่างเงี้ยโทรคุณต่อยไม่มาไม่มาจีบคุณลุงบ้างเหรอคะ
ชิมว่าครูสมทรงอร่อยเลยค่ะนี่อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
เราเราไม่มีเส้นอย่างนั้น
เอ้า
ลองมาชิมนะคะ
นะคะเขาจะหาคนมา
เราต้องมีเส้น
ถ่ายรูปด้วย
ต้องมีพวกมีมีในหน้าเข้าไป
แต่แค่นี้คุณลุงก็ทำไม่ไหวไม่ไหวแล้วจะไปหา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาบอกด้วยอร่อยเออ
อร่อยมาก
ไอ้นี่ไอ้นี่ผม
อร่อยมากค่ะ
ผมออก
อร่อยมาก ๆเลย
ออกรายการหมดทุกช่องแล้วนะ
อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
อาลัว
อ่ะรัว กินแล้วรัวเลยค่ะ
อ่าอารัวนะคะ
ยายพูดพูดพูดก่อนพูดก่อน
ทานแล้วมีความสุข
อ่า
นะคะไม่เป็นเบาหวาน
อ่
ครับ
นะสุขภาพดีทำบุญเสร็จแล้วทานนะคะ
า
ได้บุญเยอะค่ะ
เอาใส่
อ่
อ่า
ถุง
า
เขาบอกว่าขอใส่ถุงด้วย
พูดเป็นเรื่องเป็นราวนะเนี่ย
เนี่ยก็เขาลงนี่ไงอ่าน YouTube ไงแล้วพูดเป็นเรื่องราว
แต่ให้ชิมให้ชิมที่ภูโบราณก็ไม่ได้เพราะเขาว่าไปเพราะผมไม่รู้ว่าจะมาไง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะแค่นี้
พอดีเนี่ยเหลือพอดีเนี่ยแค่นี้ก็เยอะเลยอ่ะ
เยอะค่ะ
เยอะ ไม่ขนุนอร่อยอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวมาชิมไม่ได้ชิมไหน
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวสั่งสั่งเนี่ย
อร่อยใช่ อร่อยมากเลยค่ะ มีไหมคะในที่ของในบ้านมีไหมคะ
หนูสั่งมาแล้ว
มีขายไหมคะ
ไม่มีครับมีเท่านี้นะมีเท่านี้
เออนะ มีเท่านี้เนี่ย
เนี่ยค่ะ เอาใส่ถุงเลยค่ะ ซื้อซื้อซื้อค่ะเออ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาสั่งก็ได้ได้แล้วเนี่ยพวกจังหวัดผมเข้าเข้า
เดี๋ยวขอติดต่อหมูอีกทีนะ
ไม่ไม่สั่งแล้วหนูหนูอยู่จังหวัดค่ะ
ถ้าอยู่ถ้าอยู่จังหวัดนี้นะ ต้องต้องได้ถึงนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวรอพี่ติดต่อเบรกที่ศาลไง
ลูกหลานเยาวชน
พี่ป้อมเอาเบอร์คุณเอานามบัตรคุณลุงด้วย
อ๋อนี่พอดีเลยเดี๋ยวหนูจะมาเอาวันที่เนี่ยใส่สำนักงานศาลเนี่ยเดี๋ยววันสำนักงานศาลทำบุญใส่ปิ่นโต
เอาส่งมาให้พี่หน่อย น้อง
ตั้งนมชั้นด้วยเนี่ยใส่ปิ่นโตวัด
เนี่ยเพราะเพราะมาไม่ได้ชิมขนมชั้นถึงได้
ใช่
เสียโอกาส
นะตรงหนูนี่
เนี่ยไม่ขนุนหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
รู้สึกรู้สึกจะเพลินไงอร่อยมากเลย
อร่อย
ด้วยไม่นิ่มด้วย
อร่อย หยุดไม่